สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ ก็มีชื่อเรื่องว่า The Ghost Ship สองพันสอง วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่อง MalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด เรื่องราวความน่าสะพรึงกลัว ได้เริ่มต้นบนเรือสำราญลำหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยพวกคนรวยกำลังสนุกสนานไปกับการเต้นรำยามค่ำคืน โดยมีนักร้องสาวพราวเสน่ห์ที่มีชื่อว่าฟรานเชสกา แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อมีคนแอบดึงคันโยกทำให้ลวดที่ตรึงไว้รอบๆ ดีบเข้าไปในฟลอร์เต้นรำ แล้วตัดผ่านร่างของคนเหล่านั้นเป็นสองท่อน ซึ่งคนเดียวที่รอดชีวิตอยู่บนฟลอร์ก็คือ เด็กสาวที่ชื่อว่าเคที เนื่องจากลวดไม่สามารถตัดคอเธอได้ เพราะส่วนสูงของเธอไม่พอ สี่สิบ ปีต่อมา ลูกเรือทีมสำรวจและกู้ซากเรือหกคน ได้ไล่เก็บกู้ซากเรือที่อยู่กลางทะเล แล้วเอามาขายต่อ หลังจากที่ได้ค่าจ้างแล้ว พวกเขาก็มาเลี้ยงฉลองที่บาร์แห่งหนึ่ง แล้วก็แบ่งเงินค่าจ้างกันอย่างเท่าเทียม พอเห็นว่าพวกเขาเป็นทีมเก็บกู้ซากเรือ ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็ค ก็เข้ามาแนะนำให้เขาไปกู้ซากเรือ ที่มีชื่อว่าอันโตเนียกราซา ที่หายไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ซึ่งก็มีข่าวลือว่าบนเรือลำนั้น มีทองคำมูลค่าหลายร้อยล้านที่หายไป ถ้ากู้มันมาได้ สมบัติบนเรือนั้นก็จะเป็นของพวกเขาทั้งหมด แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องให้แจ็คติดตามไปด้วย ซึ่งสมบัติบนเรือก็ได้จุดประกายความสนใจของกัปตันมอร์ฟีและลูกเรือของเขาได้เป็นอย่างดี พวกเขาเลยไม่รอช้า ออกท่องทะเลเพื่อตามหาเรือลำนั้นทันทีพอออกเดินทางมาได้สักพัก เรดาร์ของเรือก็เหมือนจะว่าจะจับตำแหน่งของเรือได้ แต่มันก็น่าแปลกที่อยู่ๆ เรือลำนั้นก็หายไปจากเรดาร์ แล้วปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาอย่างกระชั้นชิด จนเรือของทีมกู้ซากชนกับมันเข้าเต็มๆ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตราย หลังจากที่ทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติ กัปตันเมอร์ฟี่ก็พาลูกทีมขึ้นไปสำรวจบนเรือลำนั้น และทันทีที่พวกเขาขึ้นไป ก็เจอกับเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติ เมื่อมีเสียงแปลกๆดังขึ้น แล้วสแคปเบิลก็ต่อกันขึ้นมาเป็นคำว่ายินดีต้อนรับ พอเดินสำรวจไปได้สักพัก ลูกเรือคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามุนเดอร์ ก็เหยียบใส่พื้นที่มันผุจนทำให้เขาเกือบจะตกลงไป แต่เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากมอริน ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่อยู่ในทีม และในขณะที่มอรินกำลังจะดึงเขากลับขึ้นมา เธอก็เห็นเด็กหญิงชุดขาวกำลังจ้องมองอยู่ แต่เด็กคนนั้นก็หายไปเพียงในไม่กี่วินาที จากสิ่งที่เห็นทำให้มอรินรู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครหลังจากที่สำรวจไปได้สักพักลูกทีมก็เจอนาฬิกาข้อมือที่ได้มาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พวกเขาก็เลยสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีคนมาถึงก่อนกัปตันก็เลยให้แยกกันสำรวจเผื่อว่าจะเจอผู้รอดชีวิตแจ็คที่เห็นว่ามารินดูแปลกไปหลังจากที่ช่วยมุมเดอร์เขาก็เข้ามาถามเธอด้วยความเป็นห่วงซึ่งเธอก็ได้เล่าเรื่องเด็กปริศนาคนนั้นให้ฟังพอแจ็คได้ยินแบบนั้นเขาก็ดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาโดยเขาบอกแค่เพียงว่าพักผ่อนเยอะๆนะมอร์ฟี่เพราะเธออาจจะเหนื่อยจนเห็นภาพหลอนไปเองก็ได้เช้าวันต่อมากัปตันเมอร์ฟี่และลูกเรือก็วางแผนกันว่าพวกเขาจะซ่อมเรือสำราญลำนี้แล้วลากมันกลับขึ้นฝั่งไปขายต่อจากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองมอรินที่เดินสำรวจมาจนถึงบริเวณสระน้ำเธอก็สังเกตเห็นรอยกระสุนบนผนังซึ่งมันก็แปลกมากเพราะเธอได้ยินข่าวลือมาว่าผู้โดยสารบนเรือลำนี้เสียชีวิตจากการจมน้ำและในขณะที่เธอกำลังจะปีนออกจากสระเด็กน้อยเคที่ก็ปรากฏตัวให้เธอเห็นอีกครั้งทำให้เธอตกใจแล้วตกบันไดหัวกระแทกพื้นจนเลือดออกพอเงยหน้ากลับขึ้นไปทางเคที่เธอก็พบว่าเด็กหญิงนั้นหายไปแล้วซึ่งก็เหลือแค่แจ็คที่เข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงหลังจากที่ทั้งสองออกไปจากสระน้ำเลือดของมอรินก็ค่อยๆหายไปแล้วไม่กี่วินาทีต่อมากระสุนตรงผนังก็เริ่มหลั่งเลือดแจ็คกับมอร์ฟี่ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆจนบังเอิญเจอกับห้องลับที่ไม่ได้อยู่บนพิมพ์เขียวซึ่งทันทีที่เปิดประตูบานนั้นน้ำก็ทะลักออกมาพร้อมกับซากศพซึ่งซากศพพวกนี้ก็คาดว่าน่าจะตายเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนทั้งคู่ตกใจมากจึงรีบออกจากห้องนั้นโดยไม่ทันสังเกตเลยว่าประตูทุกบานที่พวกเขาเข้าไปมันถูกเปิดรอไว้อยู่แล้วราวกับว่ามีบางอย่างกำลังบังคับให้พวกเขาไปตามเส้นทางที่มันวางเอาไว้ในขณะเดียวกันทางด้านของเมอร์ฟี่ที่อยู่ในห้องพักของกัปตันเรือเขาก็เจอกัปตันยิ้มให้กระจกอยู่ในขณะที่แจ็คกับมอรีนก็เจอกับหีบที่เต็มไปด้วยทองคำจากนั้นเธอจึงเรียกทุกคนมาดูและทันทีที่เห็นทองคำกัปตันเมอร์ฟี่ก็เปลี่ยนแผนว่าไม่จำเป็นต้องเสียเวลาซ่อมเรือลำนี้อีกแล้วเพราะเราจะกลับไปพร้อมกับทองคำพวกเขาก็เลยช่วยกันโหลดทองคำลงเรือในขณะที่ซันสโตสที่เป็นคนเช็คความพร้อมของเรือเพื่อรอที่จะออกเดินทางแต่แล้วมันก็ได้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อถังโพรเพลนดันรั่วจนทำให้ระเบิดไปพร้อมๆกับร่างของซานโตสทุกคนที่เหลือก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะมันกระทันหันเป็นอย่างมากและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพวกเขาไม่มีเรือที่จะกลับขึ้นฝั่งอีกแล้วเว้นแต่จะกลับมาซ่อมเรือลำนี้ในตอนนั้นมารินเธอสังเกตเห็นว่าก่อนที่จะเกิดการระเบิดเคที่ได้ปรากฏตัวและพยายามจะเตือนเธอนี่ก็เลยเป็นเหตุผลเพียงพอที่มารินจะค้นหาว่าใครคือเคที่เธอก็เลยค้นหาผ่านทะเบียนผู้โดยสารจนเจอกับหมายเลขห้องของเคที่ และทันทีที่มอรินเปิดประตูห้องดังกล่าวมันก็ทำให้เธอตกใจอย่างสุดขีดเมื่อเธอพบร่างเน่าเปื่อยของเคที่ถูกแขวนคออยู่บนเพดานหลังจากตั้งสติได้มอรินก็ค่อยๆถอดสร้อยคอออกจากศพของเคที่และจากนั้นวิญญาณของเคที่ก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วขอสร้อยคอของเธอคืนแต่พอเธอวางสร้อยคอลงบนมือของเด็กสาวมันก็ทะลุผ่านมือของเธอไปในขณะเดียวกันนั้นลูกเรือสองคนก็กำลังเมามันกับอาหารอยู่ในครัวแต่เพียงไม่นานอาหารแสนอร่อยก็เต็มไปด้วยหนอนหน้าขยะแขยงส่วนกรีเออร์ที่อยู่ในห้องบอลรูมทุกอย่างก็ดูจะเป็นปกติดีแต่แล้วจู่ๆห้องนั้นที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นห้องที่สวยหรูดูแพงและก็มีแขกรายล้อมรวมไปถึงนักร้องสาวพราวเสน่ห์อย่างเฟรนเชสการาวกับว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในงานเลี้ยงซึ่งเฟรนเชสกาก็ดูจะสนใจเกอรี่เป็นพิเศษแล้วเธอก็หว่านเสน่ห์ใส่เขาจนทำให้เขาตกหลุมและตามเธอไปด้วยความหลงใหลก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานเขาจะตายเพราะความเสี้ยนของตัวเองหลังจากนั้นฟรานเชสกาก็เผยใบหน้าสวยสยองออกมาเพราะการหลอกผู้ชายมาตายมันก็คือความสุขของเธอในขณะเดียวกันทางด้านของเคทีก็เผยกับมอรินว่าทุกคนที่ตายบนเรือเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนติดอยู่บนเรือลำนี้ตั้งแต่นั้นมาพวกเราไม่ได้ไปเกิดใหม่เพราะผู้มีอำนาจผูกมัดวิญญาณของพวกเราไว้กับเรือทางเดียวที่จะปลดปล่อยวิญญาณพวกเราได้คือต้องทำลายเรือลำนี้เท่านั้นก่อนที่เคทีจะได้บอกว่าใครคือผู้มีอำนาจผนังในห้องก็เริ่มเปลี่ยนสีเด็กสาวก็ตื่นตระหนกและรีบบอกให้มอรินหนีไปส่วนเมอร์ฟี่ที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดจากกัปตันเขาก็รีบออกไปหาลูกเรือเพราะจะต้องกลับเข้าฝั่งให้เร็วที่สุดแต่ในระหว่างนั้นเขาก็กลับถูกภาพหลอนของซันสโตสทำให้ขวัญผวาพอเจอมอรินก็ดันเห็นมอรินเป็นซันสโตสด้วยเขาก็เลยพุ่งทำร้ายเธอจนขาดสติแจ็คที่บังเอิญผ่านมาเห็นก็รีบช่วยมอรินจัดการกับเมอร์ฟี่แล้วขังไว้ในตู้ปลาขนาดใหญ่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนจนถึงตอนนี้สมาชิกทีมกู้เรือก็ไม่ได้สนใจทองคำอีกต่อไปขอแค่มีชีวิตรอดกลับฝั่งก็พอหลังจากพยายามช่วยกันซ่อมเรือสำเร็จทุกคนก็เริ่มกังวลเพราะกรีเออร์ยังไม่ออกมาจากห้องบอลรูมเมื่อเป็นเช่นนั้นมอรินก็เลยอาสาไปตามเพื่อนร่วมทีมกลับมาซึ่งในระหว่างนั้นเคที่เธอก็ได้ปรากฏตัวและบอกว่ากรีเออร์นั้นตายไปแล้วแต่เหตุผลจริงๆของเด็กสาวไม่ได้มาบอกแค่เรื่องกรีเออร์อย่างเดียวเพราะเธอตั้งใจให้มอรินเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนหลังจากที่เคที่สัมผัสมอรินมันก็นำมอรินไปสู่เหตุการณ์ในอดีตในวันนั้นเรือลำนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของแขกที่มาร่วมงานโดยมีกัปตันคอยโน้มน้าวให้ลูกเรือทำตามที่เขาสั่งก่อนที่จะลงมือฆ่าทุกคนบนเรือเพื่อแลกกับทองคำโดยได้ร่วมมือกับพ่อครัวให้ใส่ยาเบื่อหนูลงไปในอาหารเพื่อฆ่าแขกส่วนใหญ่ต่างจากนั้นก็ไปสังหารหมู่บนฟลอร์เต้นรำตามโดยยิงผู้รอดชีวิตที่เหลือในสระว่ายน้ำส่วนเคที่ผู้น่าสงสารก็ถูกจับแขวนคอไว้ในห้องของตัวเองหลังจากแขกทุกคนตายผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดก็ตรงไปหาทองคำแต่กัปตันไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นเพราะเขาร่วมมือกับฟรานเชสกา แล้วหักหลังผู้สมรู้ร่วมคิดเพื่อครอบครองทองคำไว้เพียงคนเดียวแต่ในทันใดนั้นเองกัปตันเองก็ถูกฟรานเชสกาหักหลังเช่นกันหลังจากที่ฆ่ากัปตันเธอก็มาหาคนรักที่แท้จริงซึ่งก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่ทั้งหมดพอทั้งคู่จูบฉลองความสำเร็จกันอย่างเร่าร้อนชายคนนั้นก็ฆ่าฟรานเชสกาโดยปล่อยให้ตะขอเกี่ยวคอของเธอซึ่งชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นแจ็คนั่นเองเขาเป็นวิญญาณปีศาจคนบาปที่ตายไปแล้วและงานของเขาก็คือนำวิญญาณคนบาปด้วยกันไปสู่นรกตอนนี้เมรินเข้าใจทุกอย่างแล้วเพราะก่อนหน้านี้แจ็คเป็นคนบอกพวกเขาเกี่ยวกับเรือแถมยังปรากฏตัวออกมาตอนเมรินอยู่ในสระน้ำและยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ขอให้เธอลืมทุกครั้งที่พูดถึงเคทีหลังจากที่เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างมอรินก็นึกถึงเมอร์ฟี่เธอจึงรีบกลับไปหาเขาแต่ว่ามันก็สายเกินไปเพราะเมอร์ฟี่นั้นจมน้ำตายเธอก็เลยรีบไปเตือนคนอื่นๆแต่พอไปถึงก็พบว่ามุนเดอร์ลงไปซ่อมเครื่องยนต์ใต้ท้องเรือและเขาก็ตายไปไม่ต่างจากคนอื่นซึ่งในตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่มารินกับดอทซึ่งเป็นลูกเรือคนสุดท้ายเธอก็เลยสั่งให้ดอทเฝ้าแจ็คไว้ให้ดีโดยไม่ได้บอกว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรส่วนเธอก็ออกไปติดตั้งระเบิดเพื่อทำลายเรือลำนี้ตามคำแนะนำของเคทีซึ่งในระหว่างนั้นดอทที่อยู่กับแจ็คก็ถูกแจ็คฆ่าตายในที่สุดหลังจากนั้นเขาก็ปลอมเป็นดอทแล้วไปหามอรินที่เพิ่งจะติดตั้งระบบสำเร็จแล้วเขาก็บอกกับเธอว่าผมนะฆ่าแจ็คแล้วเราใช้ทองคำที่อยู่บนเรือแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะทว่าเมอรินนั้นเธอกลับดูออกว่านั้นไม่ใช่ดอทพอถูกจับได้แจ็คก็กลับร่างเดิมแล้วสารภาพกับมอรินว่าที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะอยากให้คุณทำบาปแต่ลึกๆแล้วผมก็รู้ว่าคุณเป็นคนดีผมจะไว้ชีวิตคุณเพื่อแลกกับการที่คุณไม่ระเบิดเรือผมมอรินที่ได้ฟังก็ไม่ได้สนใจข้อเสนอของแจ็คเลยเพราะอยากให้ดวงวิญญาณทั้งหมดบนเรือไปเกิดใหม่ซึ่งนั่นก็เลยทำให้เธอตัดสินใจจุดชนวนระเบิดจนเรือลำใหญ่ค่อยๆจมลงไปใต้ทะเลส่วนมอรินก็กระเด็นตกทะเลเพราะแรงระเบิดจากนั้นไม่นานเธอก็ได้รับความช่วยเหลือจากวิญญาณของเคทีหลังจากนั้นเธอก็เห็นว่าวิญญาณทั้งหมดบนเรือลำนั้นได้ถูกปลดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยและเช้าวันต่อมาเมอรินก็ได้รับความช่วยเหลือจากเรือลำหนึ่งที่เห็นเธอลอยคออยู่กลางทะเลและเมื่อถึงฝั่งเธอก็ถูกส่งต่อให้หน่วยพยาบาลซึ่งในระหว่างนั้นเธอก็เห็นว่ามีคนกำลังขนหีบทองคำขึ้นเรือสำราญและคนคนนั้นไม่ใช่ใครแต่เขาเป็นแจ็คนั่นเองเขายังไม่ตายและกำลังวางแผนดำเนินวงจรคนบาปของตัวเองต่อไปโดยควบคุมวิญญาณเพื่อนๆของเมอรีนต่อจากวิญญาณของคนบนเรือที่ถูกปลดปล่อยในตอนนั้นเมอรินพยายามจะหยุดเขาแต่ประตูรถพยาบาลก็ได้ปิดลงและเรื่องราวของมอรินหญิงสาวผู้แสนดีที่ถูกผีเปรตหลอกใช้ก็ได้ตัดจบลงและถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น เอฟ Theater อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ